สวัสดีครับ ผมนายสรวิทย์จันทร์สาเลขที่7ม5/2วันนี้จะมาทดลองเรื่องการหักเหของแสง การหักเหของแสงคือการเปลี่ยนทิศทางของแสงเมื่อแสงเดินทางผ่านจากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่ง ที่มีความหนาแน่นแตกต่างกัน อุปกรณ์การทดลอง 1 มีแก้วน้ำ 2 มีกระดาษที่มีลูกศร 3 มีน้ำเปล่า หลังจากเทน้ำลงในแก้วให้ทุกคนดูที่ลูกศรสีแดงและน้ำเงินนะครับ มันจะเกิดการหักเหของแสงทำให้ลูกศรที่เห็นในน้ำไปทิศตรงกันข้ามกับลูกศรที่เห็นในกระดาษ การหักเหของแสงคือการเปลี่ยนทิศทางของแสง การเคลื่อนที่ของแสงเมื่อแสงผ่านตัวกลางชนิดหนึ่งไปยังตัวกลางชนิดหนึ่งที่มีความหนาแน่นไม่เท่ากันทำให้เกิดการหักเหที่เห็นภาพแตกต่างจากสิ่งที่เห็น